ผมก็ต้อง กราบขอโทษขออภัยพี่ๆในวงการแล้วก็ ครูบาอาจารย์แล้วก็ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับผมที่ติดตามกันเนื่องจากว่าผม อารมณ์ตอนนั้นคือผมน้อยเนื้อต่ำใจ ใน ในสิ่งที่ตัวเองทำ เอ่อ ซึ่งมันก็ยังไม่ก้าว ไม่ ซึ่งแน่นอนผมเข้าใจว่ามันช้าหรือว่ามันจะต้องอาศัยเวลาหรือว่าอะไร ผมอารมณ์ผมตอนนั้นก็ คือเป็นอาการของคนที่ ขาดความภาคภูมิใจในตัวเองไปเป็นเวลานานๆนะครับ อาการของคนที่ขาดความภาคภูมิใจในตัวเอง แน่นอนครับขาดความภาคภูมิใจมันก็ต้องขาดความมั่นใจขาดความเป็นตัวตนขาดความเป็น ทุกอย่างมันขาดหมดเลยนะครับ ซึ่ง รวมทั้งสติด้วยนะครับผม ก็เลย Facebook เลยมีการโพสต์ออกไปแบบนั้นผม บวกกับอาการ ที่ผมอยู่ไกลบ้านด้วย และก็ ผมเป็นโรคซึมเศร้า ขั้นหนักมากนะครับ ผมเลย โพสต์ Facebook ไปโดยที่ ผมต้องการ ระบายความรู้สึก แล้วก็ ถ้าผมไม่ได้ระบาย ผมคงตายแน่ๆผมต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนทุกท่านที่ทำให้ต้องเป็นห่วงแล้วก็ ต้องคิด กับผมนะครับผมพิณ ธนากรผมกราบขอโทษ ทุกทุกท่านจริงๆนะครับผม ขอบคุณครับ